จากความแพ้ของลิเวอร์พูลครับมาดูที่ผลชนะอันระทึกใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอาชนะอาร์เซนอลไปได้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เป็นศึกบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือการมาเยือนของอาร์เซนอลครับครึ่งแรกเจ้าหนูมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีนั้น ยังคงฟอร์มแรงไม่หยุดครับ ยิงคนเดียว สอง ประตูให้กับทีมปีศาจแดงขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ นาที ยี่สิบเก้า และ สามสิบสอง แต่ว่าช่วงท้ายครึ่งแรกครับแดนนี่ เวลเบกอดีตนักเตะของทีมปีศาจแดงนั้นก็มงประตูให้กับทีมอาร์เซนอลนั้นตีไก่แตกไล่ขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง ครึ่งหลังอังเดล่ายิงสุดสวยนะครับให้กับแมนยูไนเต็ดนั้นหนีห่างออกไปเป็น สามหนึ่ง นาที หกสิบห้า แต่ว่าทีมปืนใหญ่นั้นก็ไม่ยอมแพ้ไล่ขึ้นมาเป็น สองต่อสาม จากเมซุสโอซิล นาที หกสิบเก้า ครับจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอาร์เซนอล สามต่อสอง ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ของตารางมี สี่สิบสี่ คะแนน ส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับมี ห้าสิบเอ็ด คะแนนนั้นลงเล่นเท่ากันอยู่ที่อันดับ สาม ครับไฮไลท์อีกช็อตของเกมนี้เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ครับเดี๋ยวย้อนไปดูกันครับเป็นภาพจังหวะพุ่งล้มของกุนซือหลุยส์ฟานกัลครับเป็นจังหวะที่โดนเอามาล้อกันตลอดทั้งเกมและตลอดวันนี้แน่นอนครับเป็นจังหวะการทุ่มเทเพื่อประท้วงผู้ตัดสินที่ไม่เป่าที่ไม่ที่เหมือนว่าเป็นการเป่าให้จังหวะของอาร์เซนอลที่เป็นการพุ่งล้มนี่เป็นการเรียกความสนใจจากผู้ตัดสินว่าทำไมถึงไปเป่าฟาวล์ให้กับอาร์เซนอลทั้งที่เป็นจังหวะพุ่งล้มก็ถือว่าเป็น action ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นจากกุนซืออย่างหลุยส์ฟานกัลที่ปกติแล้วครับจะนั่งแช่นิ่งอยู่ที่เก้าอี้มานั่งสำรองนะครับ